สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าที่เคยลงให้ในงวดที่แล้วนะครับ ในงวดก่อนลงสูตรโค้งสุดท้าย 2 ตัวล่างชุดเดียวให้นะครับ แต่ผลปรากฏว่ามันเข้าเฉพาะหลักหน่วยนะครับ หลัก 10นะมันหลุดนะครับ มันออก 89 นะครับ จะมีอยู่ 2 สูตรนะครับ สูตรนี้เนี่ยหลุดทั้งหมดเลยนะครับ สูตรนี้ไม่เข้าทั้ง 4 ทั้ง 0 นะครับ แต่จะมีอีกใบหนึ่งนะครับ ที่เข้าในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ สูตรนี้จะเป็นอีกสูตรที่ลงให้นะครับ หลัก 10นะไม่เข้า แต่หลักหน่วยที่เข้าเลข 9 นั่นก็คือ 89 นะครับ ดังนั้นในวันนี้ก็จะมาคำนวณสูตรที่ได้เลข 9 สูตรนี้ให้ดูนะครับ ว่างวดใหม่จะได้เลขอะไรนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ หลักแสนบวกร้อยหน้าครั้งที่ 1 บวกร้อยหน้าครั้งที่ 2 3 ครั้งนะครับ บวก 10 ท้ายครั้งที่ 1 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 2 3 ครั้งนะครับ บวก 1 คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ เข้ามา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ 9 งวดนะครับมาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับ จะอยู่ในสูตรที่ 2 นะครับ จะอยู่ในสูตรที่ 2 เอาหลักแสนนะครับ เลข 4 บวกร้อยหน้าครั้งที่ 1 เลข 8 บวกร้อยหน้าครั้งที่ 2 3 ครั้ง 3 9 27 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 1 เลข 7 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 เลข 8 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 2 3 ครั้ง 3 7 21 สูตรจะบวก 1 4 บวก 8 ได้ 12 12 บวก 7 ได้ 19 19 ก็เป็น 39 39 บวกอีก 7 46 46 มาบวกอีก 8 54 54 บวก 1 55 55 เป็น 75 75 บวก 1 76 76 นะครับ ได้เลข 6 นะครับ เดี๋ยวผมนับอีกทีนะเผื่อผิด 4 8 12 12 19 19 ก็เป็น 39 39 มาบวกอีก 7 46 46 บวก 8 54 54 55 56 ถูกต้องเลยนะครับ ดังนั้นได้เลข 6 นะครับ ในงวดใหม่เนี่ย ในงวดใหม่ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ สูตรนี้ได้เลข 6 จะมาหรือเปล่าเลข 6 หรือจะหลุดนะครับ เพราะว่ามันก็เข้ามาหลายงวดแล้วเหมือนกันนะครับ อาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดก็เป็นไปได้เช่นกันเราลองมาดูสูตรหลัก10ในสูตรที่ 1 ดูนะ เผื่อมันกลับมาเข้านะครับ เอาหลักหมื่นบวกกัน 2 ครั้ง3บวก3ได้6บวกร้อยบนเลข5บวก10ล่างหน่วยล่างบวก8บวก9บวกหลัก10หน้าครั้งที่2เลข7บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1เลข7บวก10ท้ายครั้งที่1เลข7บวก4บวก4คงที่6บวก5ได้11 11บวก8ได้19 19บวก9ได้28 28บวก7ได้35 35บวกอีก7 42 42บวก7 49 49บวกอีก4 53ได้เลข3สูตรนี้ได้เลข3ในตำแหน่งหลัก10นะครับ แต่งวดก่อนมันไม่เข้านะหลัก10นะครับ เข้าเฉพาะหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยคือเลข6นะครับงวดนี้ แต่หลัก10งวดก่อนหลุดงวดนี้ได้เลข3ก็ลองดูนะครับเผื่อใครชอบตามสูตรเก่านะครับ ส่วนสูตรงวดใหม่นะครับ เดี๋ยวผมค่อยทยอยลงให้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สูตรเก่าที่เคยลงให้นี่ก็เหลือไม่กี่สูตรแล้วนะครับ ยังเหลือสูตรวิ่งบนตัวเดียวอีกเนาะก็มีวิ่งล่าง2ตัวที่ยังไม่ได้ลงให้นะครับ แล้วหลัก10นี่เดี๋ยวค่อยลงสูตรใหม่ให้แล้วกันนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ